ในการเลือกตั้งทุกครั้งมักจะมีข้อมูลข่าวสารท่วมท้นหลั่งไหลมาจากทุกทางจนอาจทำให้หลายคนสับสนแต่สิ่งที่ทุกคนทำได้เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อและเครื่องมือก็คือรู้ทันแยกแยะจับตาศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทประมวลความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญหากต้องการจะให้ข้อมูลข่าวสารเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นจะต้องมีการแยกแยะให้ดีด้วย
ถ้าเราปล่อยให้ข้อมูลพวกนี้มันทำงานเต็มที่เราก็กลายเป็นเครื่องมือในเกมการแข่งขันของการช่วงชิงอำนาจทักษะในการแยกแยะข้อมูลมันเลยต้องสำคัญเอ๊ะอะไรคือข้อเท็จจริงอะไรมันถูกมันผิดอะไรมันคือความเห็นถ้าเราแยกความจริงกับความเห็นไม่ได้บางทีเรามองมันสลับกันเนี่ยเราอาจจะเข้าใจอะไรไม่ถูกต้อง
สิ่งใดที่เป็นนโยบายหรือคำสัญญา
อะไรขายฝันอะไรทำได้จริงสัญญิงสัญญาไว้โดยศักยภาพของเขาทำได้อย่างนั้นไหม
และสิ่งใดคือการใส่ร้ายโจมตีที่ตรงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษในการแชร์ต่อครับ
เราจะอ้างว่าเรามีเสรีภาพในการพูดในการวิจารณ์อย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ
จากการรู้ทันและแยกแยะซึ่งจะเกิดประโยชน์โดยตรงกับตัวเรามาสู่การจับตา
ทั้งหมดนะครับตั้งแต่ตัวผู้สมัครตัวพรรคการเมืองต่างๆที่เขานำเสนอนโยบายหรือแม้แต่ว่าที่นายกเราก็ต้องพิจารณาไต่ตรองถ้าเราจับตาแล้วเราเห็นอะไรที่มันผิดปกติไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายมันก็จะทำให้เรามีข้อมูลหลักฐาน
โดยเฉพาะเรื่องการซื้อเสียงคราวนี้มีกฎหมายใหม่
ข้อกฎหมายก็ออกมาชัดมันไม่เหมือนแต่ก่อนละว่าใครอยากจะเอาเงินมาให้เราก็เอามาเถอะก็รับรับไว้แล้วเราไปเลือกใครก็ได้มีสื่อโซเชียลเนี่ยเราก็มาอวดว่าเนี่ยรับเงินมาทุกพรรคเลยแต่ว่าไม่เลือกมันหรอกเหมือนกับการลงโทษแต่เอาเข้าจริงเนี่ยข้อกฎหมายคือว่าคนรับเงินก็มีความผิดด้วย
แต่การจับตานั้นอย่าลืมดูแลความปลอดภัยของตนเองด้วยนะครับ
มันมีอันตรายกับเราไหมถ้าเราจะเผยแพร่ออกไปอาจจะต้องเลือกวิธีจัดการหรือดำเนินการกับมันเนี่ยที่เราปลอดภัยด้วยเช่นการเอาไปให้เจ้าหน้าที่ที่ไว้วางใจได้
และหลังเลือกตั้งก็เตรียมจับตาดูนโยบายมากมายที่สัญญากันไว้
พรรคการเมืองเคยสัญญาอะไรกับเราไว้ได้มีโอกาสไปเป็นรัฐบาลเขาได้ทำสิ่งนั้นหรือไม่มันจะทำให้การเมืองไม่ได้จบแค่การเลือกตั้ง
และที่ขาดไม่ได้อีกส่วนสำคัญที่ต้องช่วยกันจับตาก็คือกกต.
คือดูกระบวนการบริหารจัดการเลือกตั้งตั้งแต่ต้นไปจนถึงนับคะแนนไปจนถึงประกาศผล
การมีส่วนร่วมในการที่จะตรวจสอบการเลือกตั้งเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญครับหน่วยเลือกตั้งในที่อยู่ใกล้ๆบ้านก็ออกไปดูได้นะครับว่าเขาทำตามกฎหมายตามระเบียบไหมทำผิดกฎหมายอะไรไหมเราก็มีการคุมเข้มเจ้าที่ของเรานะครับ
ถ้าประชาชนอย่างเราไม่ตื่นตัวสนใจไปเฝ้าดูการนับคะแนนการนับคะแนนก็อาจจะผิดปกติก็ได้ผลของการเลือกตั้งมันก็อาจจะบิดเบือนไปจากเจตนารมณ์ของเรา
อย่างไรก็ตามกกต.ได้ประกาศระเบียบการจัดการเลือกตั้งโดยละเอียดไว้แล้วหากเกิดข้อสงสัยในภาพที่เห็นอย่าเพิ่งรีบโพสต์ในโซเชียลจนกว่าจะแน่ใจว่าเราไม่ได้เข้าใจผิดนะครับ
อันนี้ต้องระวังเห็นอะไรผิดปกตินิดหน่อยแล้วก็อาจจะหยิบขึ้นมาถ่ายรูปบันทึกคลิปสิ่งสำคัญก็คือว่าก่อนจะทำอะไรกับหลักฐานที่เราเก็บได้คิดพิจารณาให้ดีก่อนว่ามันใช่ความผิดจริงเราเห็นคนคนนึงยื่นเงินให้คนนึงเรามองว่ามันคือการซื้อเสียงเนี่ยเราก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่ามันใช่ไหมการให้เงินตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการตอบแทนผู้ช่วยหาเสียงซึ่งกฎหมายให้ทำได้ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเรากลายเป็นคนทำผิดกฎหมายซะเองคือไปกล่าวหาหรือไปใส่ร้าย
และสุดท้ายอย่าลืมตระหนักว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
อย่าไปหมกมุ่นเอาจริงเอาจังแบบเอาเป็นเอาตายจนเสมือนกับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายและตัดสินทุกอย่างเราก็ยังมีโอกาสในการเลือกในครั้งต่อไปเรายังมีโอกาสในการไปติดตามตรวจสอบรัฐบาลที่เข้ามาทำหน้าที่แม้ว่าจะเป็นรัฐบาลที่เราไม่ได้เลือก
ไม่ตกเป็นเหยื่อและเครื่องมือไม่พลาดพลั้งทำผิดกฎหมายรู้ทันแยกแยะจับตาอย่าเพิ่งรีบแชร์ต่อและเรามาร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์